Going back in time to the reign of King Rama V, the era of King Chulalongkorn, the king was graciously pleased to give his private land to build a road for Her Royal Highness Princess Pahurat Manimai Krom Phathep Narirat, the royal daughter who died at a young age, to commemorate and bestow the name of this road as Pahurat Road. Nowadays, this area has become the main road linking Charoen Krung Road, Bamrung Mueang Road, Phuang Nakhon Road. It is an important commercial area from the past to present for over 100 years. It is known as Little India.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ ถ้าพูดถึงย่านเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพมหานครของเรา ที่อบอวลไปด้วยสีสันสดใสของเสื้อผ้าอาภรณ์และเรื่องราวสไตล์ภารตะเรื่องเกี่ยวกับอินเดียเนี่ยก็ต้องที่นี่เลยค่ะพาหุรัตแต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวให้ทั่วพาหุรัตนั้นนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของวัดซิกกันก่อน และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสัตนามซิงห์ค่ะ วิทยากรประจำวัดซิกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาคมศรีคุรุสิงห์สภา เป็นศูนย์รวมซิกศาสนิกชนแห่งประเทศไทยครับ ศาสนสถานเนี่ยชื่อจริงๆ เราเรียกว่าคุรุตวารา
กุรุตวารา
มาจากคำว่าคุรุซึ่งเรียกว่าเป็นครูนั่นเองและดวารา คือหนทางสู่พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ที่นี่เป็นศาสนสถานที่ชาวซิกเปิดกว้างต้อนรับทุกคน ไม่เฉพาะจากซิกศาสนิกชนเท่านั้น จะเป็นใครผู้ใดผู้หญิงผู้ชายเพศไหน นับถือศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไร ที่นี่เราเปิดกว้างสำหรับทุกคนหมดครับ ไม่มีข้อกีดกั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณกุ๊ดเข้าไปชมสถานที่ภายใน เชิญตามผมมาเลยครับ
ได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระศาสดาข้างบนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนต้องคลุมศีรษะให้เรียบร้อย
อ๋อค่ะ
นะฮะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระศาสดา
ค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นมายังชั้น2กันก่อนนะครับ
มีทั้งหมด4ชั้นใช่ไหมคะ
ที่นี้จะมีทั้งหมด6 ชั้น
6 ชั้น
ครับ ชั้น2เนี่ยคือโรงครัวของพระศาสดาพระองค์ทรงโปรดให้ทุกคนที่จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยต้องรับประทานอาหารให้อิ่มท้องก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ค่ะ
<laughs> โรงครัวจึงปิดบริการชั่วคราว
อาค่ะ
นะ ขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณ ชั้น 4 ซึ่งเป็นโถงปฏิบัติธรรม
อ๋อค่ะ
นะฮะ บริเวณตรงกลางที่ คุณกู๊ดเห็นอยู่เนี่ย มีพระมหาคัมภีร์คุรุครันทซาเฮบซึ่งเป็นศาสดานิรันดรประทับอยู่ เป็นพระมหาคัมภีร์ที่ ต่อไปนี้ในศาสนาซิกไม่มีศาสดาในรูปบุคคลอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
มีรูปบุคคล10พระองค์
ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นพระมหาคัมภีร์ซึ่งเป็นธรรมะของพระองค์บริสุทธิ์มาก
ก็เป็นพระธรรมคำสอนแทนที่เป็นศาสดา
คือคำศาสดาเลย
อา
ไม่ใช่แทนพระศาสดาคือพระศาสดาเลย
อา
เราจะเข้ามากราบสักการะกัน
แล้ว ค่ะ
แล้วที่เราเห็นขับร้องอยู่นี่นะ
ค่ะ
ท่านศาสนาจารย์เนี่ยก็คัดเอาเนื้อหาจากพระคัมภีร์ บางส่วนเนี่ย
อ๋อ
มา ผสานกับเครื่องดนตรี เพราะเนื้อหาในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นบทกวี
ค่ะ อ๋อ
จึงเอามาขับร้อง ศาสนาซิกพระศาสดาทรงโปรดให้ใช้เครื่องดนตรี
อ๋อ
ทีนี้หลังจากทุกคนเนี่ยกราบสักการะแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะได้รับขนมเราจะรับด้วยสองมือ
ค่ะ
คล้ายๆสังขยานั่นแหละแต่เป็นส่วนประกอบนี้4อย่างด้วยกัน
อา ค่ะ
แป้งสาลี
ค่ะ
เนย
เนย
น้ำตาลและนม
ค่ะ
อย่างละส่วนเท่าๆกันเขาจะมาเคี่ยวจนกระทั่งแป้งสุกเลย แล้วแจกให้ทุกคนอย่างเช่นนี้นะฮะอย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เขาเรียกว่ากะราประสาท
การาปราสาท
เราใช้สองมือเนี่ยประคองรับ
ค่ะ
นะ นี่นะครับกระราประสาท นี่ทำไมถึงแจกให้ทุกคนพอทราบไหมฮะนี่คือพรจากพระศาสดา
อ๋อ
ที่ พระองค์ทรงให้ทุกคนมอบให้ทุกคน แล้วให้ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ใช่ให้เฉพาะแต่ซิกคนอื่นไม่ให้หรือให้เฉพาะผู้ชายไม่ให้ผู้หญิงไม่ใช่เช่นนั้น
เท่าเทียมกัน
เป็นการประกาศความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ตอนนี้เราก็ขึ้นมา บริเวณชั้น 6 ของศาสนสถานกุรุทวารานะครับ
ค่ะ
ชั้น 6 นี่จะเป็นห้องย่อยๆ
ค่ะ
แบ่งเป็นห้องเล็กๆแต่ละห้องก็มีพระคัมภีร์ประทับอยู่เพื่อให้คนที่ว่าอยากจะมาศึกษาเป็นการส่วนตัวเนี่ย
อ๋อ อืม
หรือมาประกอบพิธีกรรมส่วนตัว ก็สามารถมาประกอบพิธีกรรมได้ส่วนห้องรวมใหญ่ที่เราจะเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อตอนเย็นเวลาเสร็จกิจกรรมประจำวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอัญเชิญพระคัมภีร์จากชั้น 4 ขึ้นมาประทับในห้องนี้ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นห้อง ห้องประทับคืนค้างคืนที่อยู่ตรงนี้
ห้องประทับค้างคืน
ตลอดคืนจะประทับอยู่ที่นี่ นี่เป็นบัลลังก์แล้วก็จะอัญเชิญพระองค์ให้มาประทับที่นี่ แล้วพอตอนเช้าอีกประมาณตีสี่
ค่ะ
ตีสี่ครึ่งก็จะอัญเชิญพระองค์เนี่ย ไปชั้นสี่
อ๋อลงไปด้านล่าง
ไปประทั บชั้นสี่อีก
ค่ะ
อย่างนี้ทุกวันครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่สัตนามสิงห์มากเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะและเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเที่ยวต่อในย่านพาหุรัดค่ะพาคุณผู้ชมไปชมตลาดขายผ้าขายเครื่องประดับค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The alleys of Phahurat area are crammed with shops selling colorful Indian-style fabrics and robes. Therefore, this area has become one of the top fabric shopping destinations for people to come and shop. Of course, those who come to trade would be none other than the merchants who gave us their sincere smiles, inviting us to shop at their clothes inside their shops in a friendly manner. Besides the beautiful fabric, it is also a shopping destination which sells a lot of household appliances and imported jewelries. The legendary Indian restaurant is located in a narrow alley opposite to a Sikh temple. It has been in business for more than 60 years. It started as a business from a hawker store until it is now opened as a restaurant we see nowadays. The aroma of delicious food wafts from the kitchen, and the chef delights in kneading the dough. All the modern kitchen equipment is used. The chicken marinated in spices is roasted in a tandoor oven, which is a roti oven. We will be able to taste both the deliciousness and the aroma of the food at the same time.
If you are ever in Little India, one thing that can never be missed is its delicious Indian food. There are so many Indian restaurants in this area, and each of them have their own special dish and specialties. For example, here we have the thali, filled with all sorts of food. You also have naan bread, butter chicken, you have chicken masala, and you have the delicious chicken tikka, which can be paired with mutton biryani. And if you're feeling thirsty, you also have chai tea and the delicious lassi. If you want to experience Indian atmosphere and culture, you no longer have to travel all the way to India, because Bangkok is a multicultural society where different religion, races, community, and way of life coexist peacefully together. If you are ever in Little India, you will learn about the different community, religion, and culture which coexist harmoniously in Bangkok. Goodbye.
Join us and stand a chance to win special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. The question of the day is, what is the other name of Phahurat? Little India, Little Bangkok? Submit your answer to our Facebook, Bangkok Tourism Division. You can also follow us on Facebook, A Day in Bangkok, and YouTube, Bangkok Tourism Division.